พวกเขมร พวกเขมรไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ
เออ
บักนั่นคนมันเขมรมันไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ บัดนี้มันไปเบิกเงินนำเถ้าแก่
ครับ
เพิ่นเว้าภาษาเขมร เว้าไทยบ่ชัด
เออ
ว่าเถ้าแก่เปิดสตางค์แน่ เพิ่นว่า
เออ
แม่นบ่ ภาษาลาวก็ว่าเปิดเงินแน่
เบิกเงินแน่
เออ ภาษาเขมรถ้าเปิดสตางค์แน่เถ้าแก่ เพิ่นว่า
เปิดสตางค์
เปิดไปทำไม เพิ่นว่าไปบ้าน
เออ
เพิ่นว่า
เออ
ไปเฮ็ดหยังบ้าน โอ้ อยากคึดฮอดบ้านบ่
เออ อยากคึดฮอดบ้าน
เออ จะไปบ้านเนาะ ไปดูพ่อ เพิ่นว่า
เออ ไปดูพ่อ
พ่อเป็นอะไรนะ โอ้ พ่อบ่สนุก เพิ่นว่า
เออ <laughs> พ่อไม่สนุก
พ่อไม่สนุก เพิ่นว่า
อ๋อ พ่อไม่สนุก
เออ พ่อไม่สนุก เขมรเนาะ
เออ
เป็นหยังไม่สนุกล่ะ โอ้ย เก่าแล้ว เพิ่นว่า
เออ เก่าแล้ว
เก่าแล้ว เพิ่นว่า
เก่าแล้ว
เออ เก่าแล้ว เก่าแล้ว
เออ
เพิ่นก็มีลูกอยู่สองคนนำบัดนี้เนาะเพิ่นก็มีเมียอยู่บ้านวะ
ครับ
โอ้ พอเถ้าแก่มาถามว่า เอ๊ะ พูดไทยเป็นไหมนี่ เพิ่นว่า
ครับ
พูดเป็นอยู่ครับ พูดเป็นหนึ่งๆ เพิ่นว่า
<laughs> พูดเป็นหนึ่งๆ
คือเป็นบางคำ
เป็นบางคำ
เออ ภาษาลาวเฮาว่าเป็นบางคำ เขมรว่าพูดเป็นหนึ่งๆ
โอ้ พูดเป็นหนึ่งๆ
ใหญ่เกิดมุยมุย
เออ
ภาษาเขมรนะ
เออ เออ
ใหญ่เกิดมุยมุย พูดเป็นหนึ่งๆ เหรอ
เออ
เอ๊ะ เพิ่นว่า ถ้าเปิดสตางค์ไม่ได้นะ ผมมีลูกซองนำตายเลย เพิ่นว่า
<laughs> ผมมีลูกซอง
เออ มีลูกซองนำตายเลย มีลูกอยู่สองคนถ้าเปิดสตางค์บ่ได้
เออ มีลูก
เออ ไปซื้อหยังให้ลูกกินแล้วมันสิตาย
เออ ผมมีลูกซอง
เออ ผมมีลูกซองนำตายเลย เปิดสตางค์ไม่ได้ ผมมีลูกซองนำตายเลย เพิ่น
ตายเลย โอ้ย
นี่แหละ จบบอกดีละ
โอ้
เออ หรือจะเอาไปเที่ยว
เออ เดี๋ยว มื้อหน้ามาฟังอีกเนาะ พ่อใหญ่เนาะ
โอ้ย
โอเค โอเคครับผม
ต้องมีค่ายตัว
ได้ ได้ ได้ครับ ได้